สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมันฉาบเส้นรสบาร์บีคิวครับเป็นเมนูของว่างทานเล่นกันเพลินๆอีกเมนูหนึ่งนะครับรับรองว่าถ้าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนนะครับวันนี้ Daddy ใช้มันม่วงกับมันไข่นะครับนำมาทอดให้กรอบตัวมันเนี่ยมันจะมีความกรอบแล้วก็มีความหวานของมันด้วยนะครับแล้วเรามาโรยด้วยผงบาร์บีคิวนะครับมันก็จะมีความหอมแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะครับทานได้เพลินๆแล้วก็รับรองว่าหยุดไม่อยู่แน่นอนนะครับที่สำคัญเมนูนี้สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับทำง่ายๆแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมันม่วงแล้วก็มันไข่นะครับทั้งหมดรวมกันประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ Daddy ซื้อมาทั้งหมดนี้ประมาณสี่สิบบาทครับต่อไปเป็นน้ำสำหรับแช่มันนะครับใช้ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งน้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะน้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ผงบาร์บีคิวครับ ต่อไปเป็นมีดสำหรับปอกแล้วก็ขูดเป็นเส้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำน้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มสายชูก่อนนะครับเราจะใช้น้ำเนี้ยแช่มันเพื่อไม่ให้มันเนี่ยมันดำนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมันมาปอกเปลือกเลยครับ Daddy ใช้มีดสองคมปอกนะครับมันก็จะปอกง่ายแล้วก็ไม่กินเนื้อมันเข้าไปเยอะด้วยนะครับ จากนั้นเราก็นำมันเนี่ยไปแช่กับน้ำที่ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับตัวมันเนี่ยมันจะมียางนะครับพอมันโดนอากาศเนี่ยมันก็จะทำให้มันของเราดำไม่สวยนะครับเราก็จะนำไปแช่น้ำที่ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับมันจะช่วยให้มันของเราเนี่ยไม่มีสีดำนะครับเวลาเรานำไปขูดเป็นเส้นเนี่ยมันของเราก็จะไม่ดำด้วยครับ นี่นะครับเราก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำมาผึ่งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาขูดเป็นเส้นนะครับวันนี้ Daddy ใช้ที่ขูดแครอทหรือว่าที่ขูดเส้นมะละกอนะครับแบบนี้จะง่ายแล้วก็ขูดได้เป็นเส้นสวยงามด้วยนะครับเส้นมันจะเล็กนะครับเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะกรอบแล้วมันก็จะไม่แข็งมากนะครับตัวมันเนี่ยถ้าเราหั่นเป็นหนาๆเนี่ยเวลาไปทอดแล้วเนี่ยมันจะมีความแข็งครับถ้าเราหั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้มันจะกรอบอร่อยแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปด้วยครับ เวลาเราขูดมือนึงเราก็จะหมุนมันไปนะครับอีกมือนึงเราก็ขูดไปเรื่อยๆครับขูดไปแบบนี้จนหมดเลยนะครับพยายามอย่าให้เส้นมันยาวจนเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะหักง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมทอดเลยนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึง จากนั้นเราตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำมันเส้นลงไปทอดได้เลยครับ เราจะทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนมันเนี่ยเหลืองกรอบเลยนะครับ เวลาเราใส่ลงไปเราพยายามคลี่อย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ถ้ามันจับตัวกันเป็นก้อนเราต้องรีบเขี่ยออกนะครับ ก่อนที่มันเนี่ยมันจะกรอบ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเขี่ยตอนที่มันกรอบมันจะหักได้นะครับ พอมันเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จากนั้นเราใช้กระชอนตาทีๆเนี่ยช้อนเศษที่มันตกอยู่ในน้ำมันออกให้หมดนะครับ น้ำมันของเราจะได้ใสแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยครับ เราก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน หากระดาษซับน้ำมันเนี่ยมารองไว้ด้วยนะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะได้แห้งครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นครับ พอเย็นแล้วเนี่ยมันเส้นมันจะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำผงบาร์บีคิวมาโรยได้เลยครับ มันที่เราทอดประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ พอทอดออกมาแล้วเราจะได้ถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ daddy จะโรยผงบาร์บีคิวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครชอบความเข้มความหอมมากขึ้นก็เพิ่มได้นะครับ หรือใครจะใช้ผงชนิดอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ พอเราโรยผงบาร์บีคิวจนทั่วแล้วนะครับ เราก็เขย่าหรือว่าคลุกเคล้าให้ผงเนี่ยมันกระจายให้ทั่วนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทานได้เลยนะครับ หรือใครจะเก็บใส่ขวดโหลใส่ถุงเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆ แล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับ แถมต้นทุนราคาก็ถูกมากๆด้วยนะครับ เพื่อนๆทำติดบ้านไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หรือใครจะทำขาย ทำแจก ทำเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้นะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ